ใครคุยกันนะ โดน
นี่คือครูน้ำฝน ครูจอมโหดประจำโรงเรียน ส่วนนี่น้องดาว และเดอะแก๊งประจำโรงเรียนหญิงล้วน ผมอาชิ นักเรียนชายที่ถูกบังคับมาเรียนในโรงเรียนหญิงล้วน และเรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นยังไง ช่วยกันถล่มไลค์และไปชมมาพร้อมกันเลยครับ
ผมชื่อเสียกู
ลูกเจ้าพ่อเรียนโรงเรียนหญิงล้วน
เขาชื่อเสีย
น้องดาววีคิดสมาย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
หยุด ครูว่าคีย์นี้ไม่เหมาะกับเธอ ลองสูงกว่านี้
ค่ะคุณครู นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
หยุด สูงกว่านี้
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
นั่นแหละมันถึงจะไพเราะ นั่งลงได้
ขอบคุณค่ะคุณครู
เอาล่ะ ใครไม่ทำการบ้านมา อย่าหาว่าครูไม่เตือนนะ อ่ะบรรยากาศแบบนี้ แสดงว่าไม่มีใครทำมาสักคนเลยใช่ไหม โดนแน่
ขออนุญาตค่ะครูน้ำฝน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพผอ สวัสดีค่ะผอ
สวัสดีค่ะนักเรียน นั่งลงได้
ขอบคุณค่ะผอ
ไม่ทราบว่าผอมีธุระอะไรกับฝนหรือเปล่าคะ
มีสิคะ พอดีว่าผออยากจะฝากนักเรียนเข้ามาเรียนในห้องของครูน้ำฝนนะคะ
เออ แต่ที่นี่เป็นโรงเรียนหญิงล้วนนะคะ ท่านผอ
ผอทราบค่ะ แต่ผอขอสักครั้งนะคะ
เกรงว่าครั้งนี้ฝนจะให้ไม่ได้นะคะ
พอก็บอกไปสิครับว่านี่คือคำสั่งของกระทรวง
อะไรนะคะผอ
ใช่ค่ะ นี่คือคำสั่งของกระทรวง คุณพ่อของน้องอาชิเขามีอิทธิพลมากค่ะ
อึ้ง อึ้งเลยสิ ได้ข่าวว่าโหดนักไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเจอผม
นี่จะมากไปแล้วนะ
ใช่ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าพ่อนายใหญ่แค่ไหนอะ
พวกเราเป็นแก๊งนักเรียนหญิงล้วน ไม่รับเด็กเหลือขออย่างเธอหรอก
ผอ ผมโดนลบหลู่
เออค่ะคุณอาชิ น้องดาวฟองน้ำ ขอโทษคุณอาชิเดี๋ยวนี้
ไม่ค่ะผอ
งั้นผอไล่เธอออก
งั้นหนูออกด้วยค่ะผอ
คุณครูน้ำฝน
เป็นไงล่ะ อึ้ง อึ้งเลยสิ จำไว้นะ ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอ
ขอโทษค่ะคุณอาชิ
เอาล่ะ หมดเรื่องแล้ว ครูน้ำฝนสอนได้ตามปกติเลยค่ะ
ค่ะผอ
ผอ
ค่ะ คุณอาชิ น้องดาวฟองน้ำ ไปนั่งกับเพื่อน คุณอาชิเขาจะนั่งตรงนี้
ไปสิ
คุณอาชิคะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับผอ
คุณอาชิคะ ถ้าเสร็จธุระแล้วผอไปทำงานก่อนนะคะ
เดี๋ยว
คะคุณอาชิ
ผมไม่อยากนั่งคนเดียว
แต่นักเรียนก็มีแค่นี้นะคะ
ไม่รู้ล่ะ ผมไม่อยากนั่งคนเดียว
เอาล่ะนักเรียนท่องตามครู
ค่ะ
A ant มด
A ant มด
B bird นก B bird นก
B bird นก
C cat แมว
C cat แมว
D dog สุนัข
D dog สุนัข
E egg ไข่
E egg ไข่
F fish ดังๆหน่อย F fish ปลา
F fish ปลา
G giraffe
G giraffe
H
ไม่น่ารับคนที่ชื่ออาชีเข้ามาเลยเนาะ
ไม่ทำเวรด้วย หนีเวร
นั่นดิหนีเวรอีก อ้าวแล้วอาชีไม่ได้อยู่ทำเวรด้วยเหรอ
ไม่อยู่ค่ะคุณครู หนูบอกเขาแล้ว เขาบอกว่าเขาเป็นลูกเจ้าพ่อ เขาไม่ต้องทำเวร
แบบนี้ก็ได้เหรอคะ คุณครูน้ำฝน
ได้ได้แน่ อาชิ
<laughs> กล้าเหรอคุณน้ำฝน
ไม่ว่าเธอจะเป็นลูกเต้าเหล่าใครแต่ในเมื่อเธอเป็นลูกศิษย์ของครูถ้าเธอทำผิดเธอก็ต้องโดนลงโทษ
อ๋อเหรอ นึกว่าเรื่องอะไร จะปรับเงินเหรอ สองแสนพอไหม หรือว่าจะเอารถหรือบ้าน แต่ผมว่านะ อย่างครูอ่ะ เอาเงินสดเก็บไปกินตอนแก่ดีกว่า
อาชิ
ครูน้ำฝน
ถ้าครูไม่ลงโทษเธออย่ามาเรียกครูว่าครูน้ำฝนกอดอกกอดอกไหม
แค่แต่ต้องตัวผมแม้แต่นิดเดียว อนาคตครูก็ตกงาน เลือกเอานะ
ครูเลือกตั้งแต่วินาทีแรกที่ครูก้าวเข้ามาแล้ว
ครูขา
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดลาก่อนนะนักเรียน
โอ้ย
ผอ.เตือนแล้วใช่ไหม ว่าอย่ายุ่งกับคุณอาชิ ครูน้ำฝนทำให้ผอ.ไม่มีทางเลือก
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละค่ะผอ.ในเมื่อคุณครูแต่ต้องเด็กไม่ได้แล้วครูยังจะคงเป็นครูอยู่ได้ยังไงคะ
ดี พูดได้ดีมาก ได้ งั้นนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ครูน้ำฝนจะไม่ใช่ครูที่โรงเรียนนี้
ตลอดเวลาที่ฝนสอนอยู่ที่นี่ฝนภูมิใจและดีใจมากที่ได้เป็นครูแต่วันนี้ความภูมิใจเหล่านั้นไม่มีแล้ว
นี่ นายหน้าจืด นายเป็นต้นเหตุที่ทำให้ครูน้ำฝนโดนไล่ออก
เขาทำตัวของเขาเอง ฉันไม่เกี่ยวอะไร
มิว วิว
ได้เลย
ได้เลย
ปอย
อึ้ง อึ้งเลยสิ
ทำไมล่ะ เงียบทำไม ทำไมไม่พูดออกมา
พูด
ได้ อยากให้พูดมากใช่ไหม พ่อกับแม่ฉันเลิกกัน ฉันอยู่กับพี่เลี้ยงมาตั้งแต่สองขวบ ความรักความอบอุ่นเหรอ ฉันไม่เคยรู้จักหรอก ฉันเคยได้ยินแต่เด็กมีปัญหา พ่อแม่ไม่สั่งสอน โดนย้ายโรงเรียนมาสิบสองที่ ถึงต้องลาเหตุมาอยู่ที่นี่ไง พอใจเธอหรือยัง พอใจพวกเธอหรือยัง
ฝนขอลาก่อนนะคะผอ.
ครูน้ำฝน
จะไปไหน
ทำไมแค่นี้ยังไม่พอใจเธออีกเหรออาชิครูโดนไล่ออก
ใครกล้าไล่ครูน้ำฝนออก
เออคือ คือว่าผอ.
ครูน้ำฝนกลับเข้าห้องผมจะเรียน มาสิ
เอาล่ะชั่วโมงนี้ครูจะให้พวกเธอจับคู่กันทำรายงาน
ครูครับ ผมไม่มีคู่นะครับ แล้วผมจะคู่กับใคร
เออนักเรียนคนไหนอยากคู่กับคุณอาชีบ้างยกมือขึ้น
หืม พร้อมเพรียงกันเลยเนาะ
งั้นคุณอาชิเลือกเลยค่ะว่าจะจับคู่กับใคร
ขอบคุณครับคุณคุณน้ำฝน ผมขอเลือก เลือก น้องดาว เธอมาช่วยฉันทำรายงาน
ไม่ ครูค่ะ หนูไม่สะดวกค่ะ
งั้นครูน้ำฝนตกงาน
น้องดาว
หืม ก็ได้ค่ะ ฝากไว้ก่อนนะ นายหน้าจืด
ตั้งใจทำนะงานเนี้ยครูจะส่งเข้าประกวดด้วย
นี่ถามจริงเถอะ นี่ใช้มือหรือใช้เท้าทำเนี่ย
หืม มือไม่ทำก็อย่าเอาเท้าลาน้ำสิ นั่งเฉยๆไปก็ได้
ก็ไม่ได้อยากจะยุ่งหรอกนะ แต่เห็นแล้วมันรกลูกตา
มันก็ทำเองเลยไป
ไม่เห็นยากเลย เรื่องแค่นี้
รู้ว่าเป็นแค่เพื่อนกัน ใจข้างในยังไว้วัน ความห่วงใยจะทำให้ฉันคิดมากมาย คุยทุกเช้าตอนตื่น เย็นก็แชททั้งคืน
หูพวกเราอุตส่าห์ทำสุดฝีมือ มาพลาดได้ไงเนี่ย
หรือว่าคุณครูเขาจะลำเอียงล่ะ
ไม่น่านะ ทีมอาชีก็ว่าสวยอยู่นะ
อาชีอาชีเราชนะแล้ว เราได้รางวัลแล้วอาชีอาชี นี่พวกเธอเห็นอาชีหรือเปล่า
ตั้งแต่เช้าก็ยังไม่เห็นเลยนะน้องดาว
แต่เห็นผอเรียกพบนะ ไม่รู้มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ฮะผอเรียกพบ อาชี
ถึงเธอจะอยู่ที่นี่เพียงระยะเวลาสั้นๆ แต่เธอก็ทำให้โรงเรียนของเรามีสีสันขึ้นนะอาชิ
ขอบคุณครับผอ
เธอไม่ไปไม่ได้หรออาชิ
จริงๆ ผมก็ไม่ได้อยากไปหรอก แต่ตั้งแต่เล็กจนโตผมขาดคำสั่งคุณพ่อไม่ได้เลยครับคุณน้ำฝน
ผอคะ ช่วยบอกท่านให้หน่อยได้ไหมคะ ว่าให้อาชิเรียนต่อที่นี่
ผอคุยกับท่านแล้ว แต่อย่างที่อาชีว่า ไม่มีใครขัดคำสั่งท่านได้
มีสิคะ ท่านผอ
ฮะ น้องดาว
น้องดาว ใครกันเหรอที่จะขัดคำสั่งคุณพ่อได้
ก็คนดูไงล่ะคะ
จริงด้วย
เดี๋ยวน้องดาวจะให้คนดูโหวต
เชิญ
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้อาชิเรียนต่อที่นี่หรือเปล่า
การโหวตจะลืมถล่มไลค์ให้เกิน หนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะครับ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะอาชิอย่าไปนะ
ไปนะคะ
วิ่งรอบสนาม สี่หมื่น รอบ ปฏิบัติ กลับหลังหัน ปฏิบัติ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
ครูวรรณาจอมโหด
บอกแล้วว่าอย่าสายอะ ไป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  ไม่เห็นหรอก ฟองน้ำดูสิข้างหน้าปลอดโปร่งไหม
ข้างหน้าเหมือนจะไม่มีอะไรนะคะพี่กีตาร์
ไม่มีอะไรก็ดีแล้วเราไปกันเถอะ
แต่เพื่อความไม่ประมาทฟองน้ำลองวิ่งไปดูอีกทีสิ
เอ้าทำไมต้องเป็นฉันด้วยเหรอน้องดาว
เธอแหละเหมาะสมที่สุดแล้ว เพราะเธอทั้งสวยทั้งเก่งทั้ง perfect
ก็ได้
ฟองน้ำสถานการณ์เป็นไงบ้าง
สถานการณ์ปลอดโปร่งค่ะพี่เฮง
อุ้ยแจ๋วเลยอย่างนั้นพวกเราลุย
สิงโตนั้นเป็นเจ้าป่าลาเยอะมาเอาให้ลูกกิน ฝ่ายลูกสิงโตดมกินก่อนจะกินก็ต้องคำราม
หืมเด็กพวกนี้นี่มาสายแล้วยังไม่รีบเข้าเรียนอีก
เด็กยิ้มพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมแล้วเดิน
อ้าวปิดปิดปิด ปิดปิดปิด ปิดปิด ปิดปิดอะไรเนี่ย ปี
ปิด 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 ปิด
มาสาย
ควรนะ สวัสดีครับ
หืมฉันจะทำยังไงกับพวกเธอดีนะเนี่ย
ถามผมนะครับถ้าถามผมผมก็จะบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยครับคุณครูใช่ไหมพวกเรา
ใช่ใช่ใช่
หืมกวนประสาทกล้าต่อปากต่อคำกับฉันเหรอ วิ่งรอบสนามสี่หมื่นรอบปฏิบัติกลับหลังหันปฏิบัติ เตรียมตัววิ่ง
โอ้
ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร
ฟองน้ำรายงานที่ครูวรรณาสั่งอะทำเสร็จปะ
เสร็จสิเมื่อคืนนั่งปั่นยันตีสองเลย
โหเก่งนะเนี่ย
จริงมีรายงานด้วยเหรอ
มีได้ยินแวบๆนะ
มีด้วยเหรอแล้วนายทำมาป่ะ
อืม
ชั่วโมงส่งรายงานอย่าบอกนะว่าไม่ทำมา
ทำมาค่ะ
เข้าประเด็นเลยใครไม่ได้ทำมายกมือขึ้น นั่นไงกล้าลองดีกับครูใช่ไหม ออกมาข้างหน้าห้อง
ครับ
ครูจะตีพวกเธอสิบที
คุณครูขาเดี๋ยวค่ะ
มีอะไรน้องดาว
รายงานของเฮงอยู่ที่หนูครึ่งนึงค่ะ
น้องดาว
ดีงั้นครูจะตีเฮงครึ่งหนึ่งตีเธอครึ่งหนึ่งน้องดาว
ฟองน้ำ
ไม่ อยากไม่ทำมาเองช่วยไม่ได้
น้องดาวออกมานี่ ไปเลยกอดอก
ครับ ครูครับ
เอาล่ะก่อนที่เราจะทำการเรียนการสอนครูมีข่าวดีจะมาแจ้ง วันพรุ่งนี้เราจะมีการสอบ เย้ อะไรนะคะคุณครู พรุ่งนี้เราจะสอบ
แต่ตามกำหนดการสอบอาทิตย์หน้าไม่ใช่เหรอคะคุณครู
ใช่ แต่อาทิตย์หน้าครูไม่อยู่ ครูก็เลยเลื่อนสอบมาเป็นพรุ่งนี้ ใครมีปัญหาอะไรยืนขึ้น ก็แค่นี้แหละ พรุ่งนี้เตรียมมาสอบด้วยนะ
คุณนนท์ต้องช่วยพวกเรานะคะ แบบนี้เราก็สอบไม่ผ่านนะสิ
ใช่ค่ะคุณนนท์มันเลื่อนปุบปับแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ครูก็อยากจะช่วยนะ แต่พวกเธอก็รู้ว่าครูวรรณาดุขนาดไหน
แบบนี้แสดงว่า
ใช่ พวกเธอก็ต้องสอบตามที่ครูวรรณาแจ้ง
แบบนี้ก็สอบไม่ผ่านนะสิ
แล้วแบบนี้เราจะทำไงกันดีล่ะ
มีวิธีเดียวแหละ เราต้องทำให้การสอบไม่เกิดขึ้น
แล้วเธอจะทำยังไง อย่าบอกนะว่าเธอจะปิดโรงเรียน
โห ปิดโรงเรียนน่ะยากไป เราก็ทำให้ครูวรรณาหายไปจากโรงเรียนสิ
อย่าบอกนะว่าเธอจะ
ไม่ใช่ เราแค่ทำให้ครูวรรณาลาป่วยก็พอแล้ว
หูพี่กีตาร์คุณครูไปไหนหมดอะไม่เห็นมีใครอยู่เลย
ไม่มีใครอยู่ก็ดีแล้ว
พี่กีตาร์
โอ้ยโทษจ้า คราวนี้แหละครูวรรณาจะได้รู้ฤทธิ์ของพวกเราบ้าง
ไปไปไป
เฮงเฮงหลบตรงนู้นแล้ว
น้องดาว เอาถังไว้ไว้บนประตูทำไมเหรอ
อ๋อ เดี๋ยวพอครูวรรณากินน้ำแดงเสร็จ ครูวรรณาก็จะต้องเข้าห้องน้ำแล้วพอครูวรรณาวิ่งเข้าห้องน้ำถังใบนี้ก็จะหล่นใส่หัวครูวรรณา แล้วครูวรรณาก็จะตกบันได
อ๋อ
ไม่ลาป่วยก็ให้มันรู้ไป
หูย น้ำแดงใครเนี่ย กำลังมาเหนื่อยๆเลย ค่อยยังชั่ว โอ๊ย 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 โอ๊ย
เย้ สำเร็จแล้ว เย้ เอะอะโวยวายอะไรกัน เสียงครูนะ ชุดนี้ คุ้นๆนะน้องดาว
พี่ว่าไม่ใช่แค่คุ้นหรอกใช่เลยแหละ
ไม่แน่ครูน่ะอาจจะเอาชุดนี้มาใส่ก็ได้
ฮะ ครูนอน ขอโทษครับขอโทษ ไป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 
เมื่อแผนนี้ไม่สำเร็จเราจำเป็นต้องหนีเด็กยิ้มพร้อมไหม
พร้อม
ลุย
ฮู้
วันสอบแท้ๆยังจะหนีสอบอีกเหรอเนี่ย รู้ฤทธิ์ครูวรรณาจอมโหดน้อยไปซะแล้ว
เร็ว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 เดี๋ยวครูนามา
หยุดนะจะหนีไปไหนอะ
รีบมาแล้ว
วันสอบนะหยุดเดี๋ยวนี้หยุดนะ นี่อย่าหนีนะ
ครูนา
หยุด
ปล่อยเถอะครับจริงจะโดนนะครับครู
ไม่อย่าอย่าหนี
ใจเย็นๆครูนะ
นี่หยุดนะ ตามมาทำไมคะ
ไปเร็วไปเร็ว
หยุด หยุดบอกให้หยุดไง หยุด หืมถึงกับหนีสอบเลยเหรอเนี่ย
ขอโทษค่ะคุณครูพวกเรามีความจำเป็นจริง
ๆจำเป็นอะไรของเธอหืม
ครูครูขานั่นนั่นมันมันอะไรอะฟองน้ำ นั่นมัน
อะไรของเธออีก เป็นหัวหลอดไฟจี
ครูขาเป็ดหัวหลอดไฟเขาบอกว่าจะจับมนุษย์ไปเป็นเชื้อเพลิงนี่คะ
ฮะจริงเหรอเนี่ย แบบนี้เราอยู่ไม่ได้แล้ว เข้าโรงเรียนก่อนแล้ว
ครูครับเราด้วย
ดีนะที่เราหนีพ้น ใช่ใช่
เอ๊ะแล้วเราหนีมาโรงเรียนทำไม ทำไมเราไม่หนีกลับบ้านล่ะ
จริงด้วย คุณครูค่ะทำไมเราไม่หนีกลับบ้านล่ะคะ
ไม่ได้ วันนี้เป็นวันสอบ ถ้าพวกเธอจะกลับบ้าน ต้องสอบให้เสร็จก่อน
แง่
เอาไงดีอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวดาวขอใช้สิทธิ์โหวต
เชิญ
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้พวกเราสอบหรือกลับบ้าน
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน หนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ หยุด ต้องสอบให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกลับ
หัวหลังไฟ
หัวหลังไฟ